ครับผมสวัสดีครับผมพบพ้อกันอีก คือเก่าครับผมกับช่องตกปลาน้อยๆช่องนี้ครับ Mr.Jiw Fishing ครับ มื้อนี้ผมก็พามาตกปลา เป็นหมายคลองสามเลยครับผมช่วงนี้คลองอื่นปลาบ่ซ้ำเขาครับ ปลาคลองสามกำลังเข้าก็เลยมา อีก คลิปหนึ่งครับผมมื้อนี้ก็มากับน้ามินคือเก่าแหละครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆแต่ว่าตอนเนี้ยน้ามินมีแต้มมาแล้วครับผมแต่ว่าผมก็ยังเงียบอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับผม อันนี้สิเป็นที่เห็นข้างหลังผมครับสิเป็นเต็นท์คนงาน น่าจะเป็นคนงานก่อสร้างครับผมแต่ว่าเขาย้ายออกไปแล้ว อันนี้ผมลงเบ็ดนี่ครับฝั่งนี้ครับ ลงไปฝั่งนี้พุ่นครับน้ามินอยู่ลงอีกฝั่งหนึ่งครับผมถัดจากผมไปอีก แต่ว่าน้ามินมีโตมีแต้มมาแล้ว กะมารอลุ้นเบิ่งของผมครับตัวแรกสิมาจากโมงครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผมมีได้แต้มมาอีกแล้วครับผมแต้มหนึ่งแต้มงามครับ โอเคครับผม ครับท่านผู้ชมครับของน้ามินกินแล้วครับผมดึงแล้วครับ เราลุ้นมั้งครับผม อยู่ครับผมบ่รู้สิเป็นปลาอย่างเนาะผมปลานิลครับผม แต่มาอีกแล้วครับผม แต่ของผม ยังมิดซีรีส์ครับผม คันปกติครับผม คือว่าแล้วครับอย่าดีตีเหลือนอนครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกก็ใส่งามๆเลยครับตัวนี้ ใส่น้อยๆครับผม ปลาเค็มครับ ไม่แซ่บนะครับถือว่ากินเริ่มเข้าแล้วครับปลา สุดยอดครับ จำได้นะครับผม ช่วงนี้ปลากินกะห่างๆแต่ว่ากินเรื่อยๆอยู่ครับผม การรุ่นกันยาวๆครับผมครับท่านผู้ชมครับ ของในมิน มาแล้วครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่ตัวงามเลย นะครับผมขึ้นน้ำแล้วใส่สวยๆครับผม ของในมินก็กินเรื่อยๆครับ รุ่นเฮาสองคนยาวๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม แซ่บนะครับผม อาจจะมีไซส์ครับตัวนี้ อุ้ยเร็ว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  โอ้ เสียดายครับผมตัวใหญ่ครับผมหลุด เอาไหมครับผม ยังมีเวลาครับ ท่านผู้ชมครับ บริเปิดกล้องครับผม ปลาดุกครับผมตัวงามเลย โอเคครับผมทะลุนตัวไม้ครับผม ต่อไปครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กับเวลาประมาณ เที่ยงนะครับ ปลากะ เริ่มนิ่งๆครับผมกินห้างครับมื้อนี้ แดดก็ ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ครับมีแดด เดี๋ยวนี้ เวลาเที่ยงก็เฮ็ดกับข้าวครับอันนี้นะต้นพึ่งมาครับ มือ ฉมังครับผมนี่ครับผม กำลังเห็ดปลาอยู่น้ำมิ้น พอคั่วหุงข้าวครับผม เดี๋ยวรอมึงเมนูครับผมน่าจะเป็นย่างครับผม โอเคครับ กินนี่แล้วครับผมห้องน้ำมิน ช่วงเที่ยงๆเฮ็ดกับเขาว เป็นปลานิ่นครับผมใส่กำลังงามครับผม ถือว่ากินเรื่อยๆอยู่ครับห้องน้ำมิน โอเคครับผม อันนี้ปลา ขึ้นเตาเลยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ปลานิล3ตัวครับปลาดุก ตัวหนึ่งครับผมสองนะครับใส่งามครับผม โอ้ใส่บักเอียบเลย สุดยอดครับผม มากะ กดไลค์เลยครับผม ผู้ชมครับ ของน้าต้นครับกินดีแล้วครับผมกินเรื่อยๆเลย ใส่หนาสิใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ใส่งามๆอีกแล้วครับผม ใส่สวยเลย กินเรื่อยๆครับผมของน้าต้นคันเดียวก็เสียวได้ เมืองของผมครับ หาคันครับเงียบตะบายโมงครับผม สงสัยป่ามาบ่หอดครับ ป่ามาฝั่งซ้ายกับหอดของน้ามิ้นครับมาฝั่งขวากับของน้าต้นครับพอดีของผมอยู่กลาง โอเคครับผมเดี๋ยวรุ่นไป เหลือเวลาอีกหลายอยู่ครับ ครับผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3กว่านะครับ อันนี้ผมก็จะได้เวลาเก็บ ของเก็บอย่างไรครับผม กลับบ้านแล้วแต่ว่าช่วงบ่ายๆปลาพ่อเขาครับผม เดี๋ยวสิเมืองพาไปเมืองปลาอันนี้จะเป็นของนามินนะครับผม เมืองปลาของนามินกัน หลังจากเฮ็ดกินตอนเที่ยงก็ไปน้ำนะครับ นี่ครับผม อันนี้ปลาของนามินครับก็ถือว่าโอ้หลายอยู่ครับผม น่าจะประมาณ 4-5 โลได้ครับ เดี๋ยวผมไปมาหาไปเมืองปลาของผมเนาะ ครับอันนี้จะเป็นปลาผมครับผม ช่วงใบมาปลาผมว่าเขาครับ เดี๋ยวสิพามาเมืองกับว่าได้หลายปานใดดอกเนาะแต่ก็พอได้กับเขาครับ หลายบ่หลายบ่เป็นหยังครับ ว่าจะได้ นี่ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับตัวงามอยู่ครับผม ไม้นี่ก็สิเป็นไม้ข้องสามครับผม สุดยอดครับผม ถ้าผู้ใดมัก ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้เนด้วยครับผม คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม